ครั้งแรกเลยค่ะ ที่ได้มากินอาหารที่นี่ ถูกใจค่ะ กินของคาวอิ่มแล้วก็จะมาต่อด้วยของหวานค่ะทุกคน เราก็กินเป็นซาลาเปานะคะ ก็กินเกือบทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้ หยิบได้ไม่อั้นซาลาเปาเขาก็นึ่งร้อนๆเลยค่ะทุกคน ก็จะเป็นไส้หมูสับ เราหยิบมาสองลูกค่ะ ไส้หมูสับกับไส้คัสตาร์ดครีมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไส้หมูสับ อร่อยค่ะทุกคน แป้งซาลาเปานุ่มมาก พนักงานก็น่ารักนะคะ ทักทายพูดคุยอัธยาศัยดีมากๆเลยค่ะ ส